Ask me if I'm listening. Hint, I'm not!
ใช้ได้ Augment Hero Thunder ยังครับ น่าจะกระจอกที่สุดใส่ Augment สีเงินแล้ว Augment หนึ่งบาทเป็นสีเงินหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Thunder ไม่
One less person to deal with.
ว่าจะเป็นไอริเลีย ไม่ว่าจะเป็นทุกตัวครับ เป็นสีเงินหมดครับ เขาก็ตั้งใจให้มันกระจอกนั่นแหละ ไม่ให้มันเก่งเท่าพวก เอ่อ พวกสีโกที่เป็นสองบาทไอ้พวกดูผมอยากเล่นมะเร็งอ่ะ ยังไม่มีคลิปมะเร็งลงช่องเลยอ่ะ ถึงเวลายัง ถึงเวลามะเร็งแล้วยังโหยนี่สามดาวมันตันหนึ่งจุดเจ็ดห้าเลยนี่หว่า แต่ขายผมได้ยี่สิบบาทอ่ะ เอายี่สิบอ่ะ ถ้างั้นอ่ะ รอบนี้ไม่ pre-level นะ เพราะว่ากฎของ เอ่อเชมบารอนข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่เจอในดันหนึ่งอย่า pre-level อย่าไปหวังสูง มะเร็งอะไร คอกเมา คอกเมาวัชเชอร์ทันเดนผมก็เคยเห็นคนเขาเล่นได้ top four อยู่นะ เล่นบูเซอร์เยอะๆ scrap แค่สองพอ ไอเรเลียก็เคยเห็นคน top four ผมเคยเห็นคนเล่น augment แบก top four หมดแล้ว ตัวละครหนึ่งบาท เฮ้ย เรามีโอกาสได้ เรามีโอกาสได้ Augment Hero อะอุ๊ย ได้เวลาทำร้ายทีมตัวเองแล้วหรือยังครับ ไป
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม มันถึงเวลาทำร้ายทีมตัวเองแล้วครับ โคตรโง่เลยเฮียเนี่ยไอ้สัสคาเทอร์บอกว่าได้รับ powder นะครับ แล้วก็ skill ของ powder จะกว้างขึ้น สอง ช่อง แต่ว่ามันจะโดนเพื่อนด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์เชี่ยโง่จัดไอ้สัสบอกเลยนะ แสดงว่าไอ้กากอยเนี่ยสแลมได้เลยวะ พวกเราจะตายกันหมด ผมรู้สึกกระจอกเกินจนอยากให้ buff เลยไอเรเลียหรือซิงแบกยังไม่ทรมานเท่ากันมัน top four ได้ ผมยังเคยเห็นคนเล่นได้เลยทรมานอะไร มึงเล่นไม่กี่เกม การเล่น Augment Hero หนึ่งเกม แล้ว top four ไม่ได้ ไม่ได้แปลว่ามันไม่เก่งนะ ถ้ามึงเล่นแค่เกมเดียวอะย้ำอีกครั้งว่า just a one game อะมันก็เหมือน comp ที่ผมเล่นเอาไปลงคลิปนั่นแหละ บางบาง comp มันอาจจะไม่ได้เก่งจริงก็ได้ มันอาจจะเป็นช่วงโอกาสนู่นนี่นั่น บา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 ไอ้เคียเงื่อนไขมีเป็นร้อยแปดพันเก้าผมอยากได้สามสิบบาท เงื่อนไขมีเยอะจะตายห่าสามดาวไวไหม augment มีอะไรบ้างศัตรูเล่นอะไรศัตรูเวอร์หรือเปล่า เยอะแยะตายห่าโลเฮ้ยมันมันมันโดน powder เองด้วยปะวะ สร้างความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์แก่พันธมิตรทั้งหมด คนดูอันนี้มันโดน powder ด้วยปะคำถามก็คือมันโดน powder ด้วยไหมไอ้เหี้ยหรือมันโดนแค่คนอื่น แล้วเมื่อไหร่ผมจะเปิดครอบครัวได้เนี่ยแค่ powder ไม่มีครอบครัวครับช่วยด้วย ไม่ควรโดนตัวเองไม่กระจอกเกิน โดนด้วยเหรอ โดนตัวเองอะนะไอ้เหี้ยโง่โง่จังอะมีใครหยิบ augment แบกอะไรไหมไม่ไม่มีแล้วปะไอ้นี่ได้ตาอะไรได้ตาแบ็คโรดโดนครับเมื่อกี้เห็นอยู่อ๋อเหรอยี่กากจังวะวางโดนตัวเองได้โคตรโง่เลย อันนี้เรียกว่าโง่จัด ผมอยากเล่นเวอร์ชั่น Family M Ambusher Ambusher เยอะๆ เอาแบบ cast เดียวตายทั้งบอร์ดอะทั้งเราทั้งเขาอะ เอาแบบเขาไม่เขาก็เราที่ต้องตายอะโชจินก่อนเนาะ ที่เลือกโชจินก่อนเพราะว่ามันแรงขึ้นจาก augment ตัวเองอยู่แล้วนะ I hope this work อะ I hope this work มันเป็นคำพูดของ Powder นี่หว่า ในซีซั่นหนึ่งอะฉันคิดว่าคิดว่ามัน work นะกันเบสคงคุ้มว่าพี่อย่างนี้โดนทุกคนดูเลือดคุ้ม <laughs> คุ้มเหรอ คุ้มเหรอครับ เมื่อไหร่เมื่อไหร่ผมจะมีครอบครัววะ ครอบครัวผมไปไหน Powder ไม่มีครอบครัวครับ เด็กกำพร้า Best Slot Powder นี่ใส่เหมือน Annie Emo ไหมครับ ยังอยู่ใน พี บี อี ก็ถาม Best in Slot กันแล้ว ไม่รู้ครับ ตอบแค่ว่าแค่ไม่รู้ครับ นี่เรายังอยู่ในแค่ พี บี อี ก็ยัด Best in Slot กันซะแล้วนะครับ เก่งจริง เจ๋งจริง ผมยังไม่กล้าพูดเลยตัวละครที่ผมใส่ไอเทมว่าไอ้เชี่ยนี่ best slot ไอ้เชี่ยนี่ best slot ไอ้เชี่ยนี่ best slot ผมไม่กล้าพูดเลย เฮียใครจะกล้าพูดกูไม่กูไม่กูเล่นเองกูไม่กล้าพูดเลย เจ๋งจริง เจ๋งจริง ลองไปถามเหล่าแบบ pro player ดูครับเขาน่าจะกล้าพูดคำว่า best slot เพราะว่าผมผมไม่ได้ประชดนะ คือผมก็ไม่กล้าพูดจริงๆว่าเนี่ยมันคือ best slot มันก็แค่เป็นสิ่งที่เราเอ่อทดลองว่าเออมันน่าจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยมี best slot anomaly นี่สภาพก็คือเล่นอะไรนะ เล่น comp นี้ต้อง anomaly อะไรนะครับ เล่น comp นี้ต้อง anomaly อะไร เล่น comp นี้ต้อง anomaly อะไร เล่น comp นี้ต้อง anomaly อะไรเงี้ย ว้าว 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 มาแล้วพ่อมาแล้ว จริงบอร์ดนี้มันเล่นเดเวนได้นะเนี่ย พี่จะเก่งเกิน เก่งเกินอะไรก็น้องๆเขาพิมพ์มา น้องๆเขาบอกว่าขอ best slot anomaly ด้วยครับ ได้กระทะ เอ้ยผมทำ family ได้อะมันใช้ตะหลิวอะตะหลิวกับอะไรวะ หรือใช้กระทะวะ เออใช้น้ำตา แม่งกูไม่มีกูไม่มีน้ำตาสักหยดไอ้สัส งั้นมึงนะ ขออนุญาตโลก่อนนะครับ เอ็มเอ็ม ambush มีใครบ้างวะ
Its destiny.
อ๋อ สมิธ อืม นี้ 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 เออนี้ ลงครอบครัวไปก่อนนะครับ เราลงแก๊งครอบครัวไปก่อน ผมไม่มีน้ำตา ผมทำครอบครัวไม่ได้อะเอ้ย แต่เราทำ ambusher ได้ปะแต่กูก็ไม่มีหมัดเอ้ย ไม่มีดาบดิ ดาบก็ไม่มี Family ห้าเอาให้ใครดูมีภาพ เอ่อ ใครก็เก่งครับ <laughs> จริงแล้วอะเพราะว่าสุดท้ายคุณนั่ง roll นั่ง roll หนึ่งบาทสามดาวทั้งหมดอะสุดท้ายคุณให้ใครมันก็เก่งครับ คุณไม่ต้องไปบังคับว่า เอ้ย ให้ไอ้นี่ไหมให้นู่นไหมให้นั่นไหมอะไรเงี้ย อะไรอะได้รับ powder และซิลโก้ ก็คือเรารับซิลโก้เข้า Family เหรอ เล่นปะ คือที่อะไรวะ อยู่ที่ราคาหนึ่งและสองทองแล้วราคาของคุณจะมีโอกาสปรากฏตัวสองดาวโอกาสปรากฏ เอาปะไอ้ใช่มันตลกเดีย คือที่อยากได้ไม่ใช่อะไร เพราะว่ามันได้ ได้ powder ฟรี ผมได้ powder ฟรี นี่ได้แล้ว นี่แหละที่เขาเรียกว่าครอบครัว
Zaun is the future.
นี่คือ พลัง ของครอบครัว เอ้ย แต่ไม่ได้ Family อ่ะ Powder ได้รับคุณสมบัติ Dominator แต่จะไม่ได้รับคุณสมบัติจาก Family ไอ้เหี้ย mana ร้อยยี่สิบ ไอ้สัตว์ อีกทั้ง skill ของเธอจะระเบิด มันจะปล่อยอสุรกายของซิลโก้ออกมาสามตัวด้วย นี่ผมเหมือนมี augment สองอันในสองอัน หมายถึงมี augment สองอันอะไม่แล้วไม่คุ้มเลยแม่งไม่ติด Family ไอ้ควายเอ้ย มันไม่ติด Family อ่ะ แล้ว Powder แม่ง mana ร้อยยี่สิบ โอ้โหอันนี้
Piltover will achieve its destiny.
อันนี้ trap ครับ trap อันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าคือ trap อีส trap นี่นี่กูโลเวลอะไรนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บ แป๊บแป๊บหนึ่งนะ นี่กูรู้เลเวลเวลเวลอะไร <laughs> NaKaMa โยนครับ ก็ไม่ได้อ่านน้องก็เพิ่งเคยได้ กูเพิ่งเคยได้ก็ผิด ไอ้เหี้ย กูไม่รู้กูก็ผิด ไอ้สัตว์ ที่กูให้ข้อมูลดีๆ ก็ไม่เสือกจำ เถียงเก่ง
Let the monster out.
พวกเหี้ยนี่แม่ง ความรู้ดีๆ ก็ไม่เสือกจำ ไม่อ่านก็บอกทำไมไม่อ่าน ก็กูเพิ่งเคยได้ กูจะรู้ไหม แดกตีนกูนี่สัตว์อุ้ยมันแรงจังอะน้อง <laughs> ทำไมมันแรงแท้ไอ้เหี้ยแม่งบึ้มเดียวหายทั้งบอร์ดเลย น้ำตา น้ำตา ไม่รู้ผมจะ ผมจะ ผมก็เล่น Family อยู่ดีปะใช่ผมเล่น Family อยู่ดี <laughs> เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะผมต้องเล่น Family ผมต้องเล่นแป๊บนึงนะผมต้องเล่น Family ไหมเนี่ย จริงๆมันไม่ต้องเล่น Family ปะเราเราควรเล่น Ambusher เราไม่ควรเล่น Family ผมว่า เพราะว่าเพราะว่า Powder ไม่ติด Family เราเปิด Family ไปมันก็ไม่ได้เหี้ยอะไร แล้วสกาผมจะสามดาวแล้วด้วย เดี๋ยวเราเอาสกาสามดาวงั้นผมไม่เล่น Y โอเค ผม commit แล้ว ผมว่าผมหาดาบเลยอะมา Powder สามตรงนี้ ผมจะไม่เล่น Family ผมจะเป็น Ambush เยอะๆ แล้วงั้นงั้นจิงไม่ใช่จิงชื่ออะไร งั้น Powder ต้องเร่ง mana งั้นผมไม่เล่นไอ้นี่ โอเค แล้วเราหาดาบ หาดาบแล้วเราจะได้ Ambush อีกหนึ่ง Ambush สามสี่ห้าจริงๆมันห้าได้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าหาดาบเอาซิลโก้เป็น Ambush ไปด้วย แล้วหาสกาสามแรงยังไง ไปทีนึง พิว I hope this work บูมไอเฮียโดนตัวเองไอ้ควาย เหี้ยตัวเองตายไปเลยสัตว์ หายหมดครับแถวหน้าพี่ นี่มันหามากเลยว่ะ อันนี้ไม่ได้เล่นเอาชนะแล้วผมเล่นเอามีมแล้วเนี่ย ตู้มเดี๋ยวตายหมดเลย แสดงแสดงว่า augment นี้ไม่ไม่ควรเล่นไม่ไม่ควรเล่น Ambusher เยอะไม่ควรเล่น Ambusher เยอะเว้ยควรเล่นควรเล่น Watcher เยอะแทนแต่ผมไม่สน ผมมาเพื่อมีมไม่ไม่ได้สน top four ด้วยเอาดิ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  Powder โชว์โชว์ให้ดู I hope this work โอ้ยแรงจัด ยสกาตาเอ๋ยสกาอยู่ผมนึกว่าสกาตายไปแล้ว I hope this work แบม ส่ง cast จบบอร์ด อ๋อ ไอไอหมอนี่ได้ Dominator เหรอ อ๋อ ใช่ใช่มันมันนับมันนับว่ามันนับว่า Powder เป็น Dominator แสดงว่าผมว่าอันเนี้ยมันควรเล่นกับ Dominator เว้ย เพราะว่า Dominator มีมีโล่มาบล็อกให้ แล้ว cast แรกของ Powder จะได้ไม่ทำให้เรา carry ข้างหน้าเราตาย เพราะ Dominator มันได้โล่ขาวมาบล็อกไง sneak สอง Ambush สี่อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช้อะไรนะ Ambush อะ อ๋อยี่ผมไม่มีหมัดไอสัตว์เกือบรวมกระดาบแล้ว ผมไม่มีหมัดผมไม่มีหมัดมันต้องการหมัด เราต้องการหมัด
Zaun is the future.
เดี๋ยวโลไอ้นี่สามอะสกาแล้วของแท้งมีอะไรอะก็มีแค่ Protector Wall เจาะเวทไม่น่าจะต้องใส่นะ ผมว่าไม่น่าจะต้องใส่เจาะเวทนะ ไอ้แค่แรงขนาดนี้ ไม่ต้องใส่ใครจะใส่ก็ใส่ครับเจาะเวทอะ เอาตัวหน้าให้รอดก่อนตอนเนี้ย เฮ้ย ไป โอเค เราต้องเอาตัวหน้าให้เรารอดก่อน <laughs> แล้วพี่สนเหรอไม่สนมาเพื่อตู้มอยู่แล้ว Ambush ห้านี่แหละ Ambush ห้าจริงเราขาดจิงส์นะแต่ว่ามันหายาก ไม่เอากาแคนนอนก็ไม่เอา ซับปะเอ้ยดูดเลือดไม่มีประโยชน์อะ ของ sup ที่เป็น rocket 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 ล็อกเอ้ยไม่ใช่ไอ้เชี่ยอันนี้ไม่ใช่ sup คนดู NaKaMa หลอน NaKaMa หลอนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันโยนโล่ให้เพื่อนได้ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
We fight for those who cannot.
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรไม่เป็นไร มันโยนโล่ให้เพื่อนได้ สกา แอดมินเบลออันนี้ผมหลอนนี่ผมหลอนนี่ผมยอมรับว่าผมหลอนเองผม Watcher เท่าไหร่ Watcher แค่สอง Watcher สี่ต้องเวลเวลเก้าแค่ cast เดียวแม่งจบบอร์ดได้แล้วอะดูดิ คุณดูข้างหลังดิ ปิ้ว So fucking แรง so fucking freaking แรงโบิเน สกาสามให้จบจบตรงนี้ได้ปะครับ รุ่นพี่สกา
Imagine us, heroes.
สกาจ้าบให้มันจบที่ตรงนี้ เราจะขึ้นเลเวลกันแล้ว แอมห้าได้แหละ นี่ แอมห้าถึกขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แอมห้าเราต้องใส่ตัวหน้าปะเนี่ย ให้มันถึกขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชมบารอนอะไรไม่รู้ รับ I hope this work เข้าไป ปั๊ม <laughs> ที่แม่งแรงแบบสะใจมากเลยวะ ลูกที่สอง บัม มันไม่ใช่ มันไม่ใช่หนึ่งบาทที่ผมรู้จักอะเอาดีๆ อันนี้เอาดีๆครับ มันไม่ใช่หนึ่งบาทที่เรารู้จักกันแล้วอะเกมมันพังไปแล้วอะครับ <laughs> เพจหมื่นเจ็ด มีจิงส์ไหมเอ้ย มีจิงว่ะ ถ้ามีจิงแล้วเราจะเอาอันนี้ไปทำอะไรอะ เอ้ย อ่าหยิบหมัดไม่ได้นะ หมัดโดนแย่งไป แล้วเราเอากระทะไปทำอะไรได้คนดู Watcher แปลงได้ปะ Watcher แปลงไม่ได้อีก ไฟไลท์เหรอ ไฟไลท์ก็ใช้หมัดอีก แปลงอะไรอะโดมิเนโดมิเนเตอร์แปลงไม่ได้ แปลงไม่ได้ที่คุณพูดมา Family Silco จบไปเราไปจบที่ Family เหรอไปจบที่ Family ได้ยังไงวะ Family Family ทำได้นะ ตีเป็นตะหลิว แล้วก็ใส่น้ำตา เราไปจบที่ Family ทำไมนะ เราจะจบที่ Family กันทำไมคำถาม เจาะไหมเจาะหมายถึงอะไรเจาะเวทอะนะเจาะเวทไม่จำเป็นอะจำเป็นจริงๆเหรอครับ คุณดู damage ตรงนี้ดิ ถ้าจะถ้าใส่เจาะเวทก็ใส่แค่เจาะเวทซิลโก้ให้มันช็อตไปโดนตัวหลังแค่นั้นตอนนี้ต้องการสกาสามแค่นั้นแหละ ผมควร ผมว่าผมควร อีโวตัวหน้าวะผมอยากให้ตัวหน้าถึกๆอะปัญหาเราคือตัวหน้ามันตายอะ ต้องสกาสามอะสกาไม่สามเราแพ้อะยกเว้นผมได้หนึ่งบาทสี่ดาว มานาสูงสุดลดลง การโจมตีของแชมเปี้ยนสร้างมาความเสียหาย ได้รับความเสียหายคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับชีวิตทุกคนก็คือแรงขึ้นอีกนะมึงจะแรงขึ้นไปไหนอีกอะ ไอ้เชี่ยมึงจะฆ่าทั้งบอร์ดตายอยู่แล้วตอนนี้เฮ้ยคนดูอันนี้มัน อันอันนี้คือเราจะได้เราจะมานาเต็มอีกรอบหนึ่งเลยปะ <laughs> เราจะมานาเต็มอีกรอบหนึ่งเลยป่ะอันเนี้ย ขออนุญาตลง ผมลงจิงไว้นะ ได้ เอ็ม Butcher ห้าแล้วศัตรูที่ว่านี่นะฝั่งเราไหมครับ <laughs> ถ้ารวมเพื่อนก็เต็มเลยครับ เอ้รวมเพื่อนก็แปลกๆก็เปล่าผมอยากเห็นแบบมันวางไปตู้มแล้วก็วางอีกรอบอะขอขอสองรอบติดได้ปะขอสองรอบติดได้ปะ มานาคืนเท่าไหร่นะครับสามสิบหน่วย แคสสองมาแล้วจ้าพี่จ๋า
Means never having to say I'm sorry.
โอเคผมรู้ว่าสกาอยู่ใครสกาอยู่ไอหมอนี่ไอหมอลี่ที่เล่นเล่นวอชเชอร์คอกเมาอยู่แย่งสกากันอยู่แค่แค่สองอย่างไว ผมต้องรอคนนี้ตายว่าสกาเขาเท่าไหร่สามหก สกาเขาหก มันมีคนเล่นสกาไหมเดี๋ยวกัน เอ่อ ไม่มีละมีแค่คนเดียวนั่นแหละก็คือแย่งแย่งตัวละครกันอยู่แต่จริงๆมันก็สามดาวได้สองคนนะหรือว่าเดี๋ยวนะผมเติมอะไรได้ดีกว่านี้คนดู Enforcer เหรอวะ เราเราเรา drop ไปนี่ได้ตัวหนึ่งนะ Ambusher ถ้าเราจะแปลงอ๋อเราไม่มีหมัดนี่หว่า เดี๋ยวผมทำ Family ก็ได้ทำ Family จริงให้จริงมานาน้อยๆจะได้ cast ไวๆหรือว่าไม่ไม่ผมว่า Family อันนี้ดีกว่า รับซิลโก้ เข้าครอบครัว เจาะเวทไม่ต้องมีใช่ไหม ใช้น้ำตาไปแล้วไม่มีเจาะเวท ตัดฮิวมันมันจำเป็นต้องมีตัดฮิวอีกเหรอวะ ไอไอไอนี่เอามายื้อตัวเองก่อนดิ ไม่ใช่เขาสกาสามไปแล้วว่าแล้วเขาถ้าใครดักสกาหนึ่งตัวสกาผมก็ไม่สามแล้วนะ ตอนนี้ปัญหาหลักคือสกาเราจะไม่สามครับ จนกว่าเลือดสิบเอ็ดจะตายอ่ะ อุ้ยอุ้ยแค่สองเลยโอ้โหเราไปเจอบิ๊กแข้งสามอุ้ยบิ๊กแข้งสามยังตาย บิ๊กแข้งสามยังระเบิดอะเมื่อกี้ ไม่ใช่ตอนนี้ยากแล้วอะสกาไม่สามอะมีคนสกาสามไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ powder cast และ cast ต่อเลยนะเราฆ่าได้แล้ว mana เต็มต่อเลยชื่อแม่งแรงมากเลย ความแรงก็คืออะไรครับ ยากอ่ะผมจะสกาสามยังไงอ่ะ ก็มันยังก็เหมือนที่ผมพูดแกมันยังสามได้อยู่ครับแต่แค่ว่าถ้ามีคนดักซื้อตัวเดียวผมสามไม่ได้แล้วอะเวนเดอร์เวนเดอร์สามแทนได้ไหมถ้าเวนเดอร์สามจะได้ย้ายของอุ้ย รีโลลักเหรอ ลักไอริเลีย เอาลักไซล่าลักไซล่า โบม นี่สามดาวเยอะไม่ตาย แคทสองมาละ โบม แคทสาม I hope this work โบม โบมมาดิ สกาตายยังไม่ใช่แล้วแม่งไม่ตายด้วยอ่ะคือมันคอมมะเร็งอ่ะคนดูมันจะตายยังไงอ่ะมันคอกเมาสามมั้งอ่ะแต่มันเซรีสามคอกเมามันไม่สาม
There's a monster inside all
นี่ผมจะไปหาสกาจากไหน <laughs> กำลังตกที่นั่งลำบาก ไอ้พวกนี้รีเลือดคืนได้นะสองตัวพี่ต้องไปปราบมันเพื่อเอาสกาคืนเนี่ยเดี๋ยวเวกมามันได้ดุมฟา อันนี้ Academy I hope this work let's go ฉันคิดว่าสิ่งนี้มันมัน work มากเลยนะ บัม มานะอุ้ยได้ไม่คืนนะได้ได้ไม่เต็มหน่วยไปอีก บัม จิ๊ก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  อันนี้ เซตเอ่อเซตนี้มีตัวละคร mage ด้วยเหรอครับ เซตนี้มีตัวละคร mage ด้วยเหรอครับ ทำไมถึง cast สองทีครับ เอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วคนเล่นสกาตายแล้วคนเล่นสกาตายแล้ว สกาคืนภูสกาคืนภูผมต้อง Edge of Night ปะ อ๋อพี่เล่นหยิบ Echo Edge of Night หลบศัตรูเหรอครับ อ๋อพี่พี่ Echo เป็น fighter mage พี่เอา Edge of Night มาหลบศัตรูใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่ ผมไม่ได้เอา Edge of Night Echo มาหลบมาหลบศัตรู ผมพูดไปตรงนี้ นะครับโอเคสกาสาม ผมเอามาหลบ Powder หลบฟังตัวเอง ผมเอามาหลบ Powder ใช่แล้วครับใช่แล้วครับผมเอามาหลบ Powder นั่นเองครับหลบเดี๋ยวนี้ อ๋อไม่คอกเมาสามเนี่ยบอร์ดใครวะ อันนี้เนี่ย อ๋อนี่มันเป็นคอกเมา คอกเมา Enforcer Sentinel หก เคสลินสองเวลเก้า I hope this work เจ๊ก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 บูมโอ้ไม่มีใครตายไม่ได้มานาคืนเลยอะโอ้ยบอร์ดนี้แรงเกิน โอ้โห มีภาพเลยน้อง top four ครับ เจ๊ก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  สอง Augment Hero ที่อยู่ด้วยกันครับตึงๆด้านหน้าเราหายหมดเลยครับ ผมตายปูปะเราตายแคปเลฟปะเนี่ย ก็ช่างมันเรา top four แล้วได้คลิปเอ้ยยังไม่ top ไอ้เหี้ย ยังน้องพี่หลอนเหลือคนนึง NaKaMa หลอน NaKaMa หลอนขอเวนเดอร์สามได้ไหม
Surprised to see me?
ยังยังยัง เฮียสมิธต้องย้ายของจริงไหมเนี่ยไม่ย้ายอ่ะผมไม่ชอบสมิธอ่ะผมผมผมต้องปราบคนนี้เพื่อ top four เราต้องปราบเขา เขาสามดาวสองตัวเนาะลูลิสกับ คอกเมา มานาคืนกลับมาแล้วไปอีก ไป เจี๊ยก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 เออ อีกทีนึงเจี๊ยก เจี๊ยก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  เจี๊ยกเจี๊ยก จะ top four เฉย <laughs> น่าจะตายแล้ววะผมน่าจะตายปูแล้วนั่นแหละโอเค เราสู้ปูได้เหรอวะผมว่าผมว่าผมสู้ไม่ได้นะสู้ไงวะ น่าจะตายเอ้ยแต่ถ้าถ้าคนนี้ตายด้วยก็ที่สามอ่ะ ไอ้เนี่ย Academy Sentinel ปูมันจะไหว Powder ได้ยังไง ระหว่างแท้งที่อยู่ด้านหน้า กับปูใครจะยืนนานกว่ากัน ไอ้ Powder ตายไปแล้ว Powder ผมตุยไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อีกแคทหนึ่งอ้า โอ้โจ อ้า ไอ้เฮียนิดเดียว นิดเดียว แต่มีคนตายเหมือนกับเรา ไอ้สัตว์นิดเดียว หรืออะไรอะแบ็คโรดรีโลกับเอนฟอร์เซอร์แปดเพื่อนเราไม่ไหวเปล่า Powder ไม่ไหว เก่งว่ะแสดงว่าผมว่ามันมันมันเล่นได้หลายแบบเว้ยไอไออันเนี้ย I hope this work อะก็คือเล่นเล่นแบบผมไปเลยก็ได้แบบแบบบ้าพลังอะ ถามว่าบ้าพลังแบบผมคืออะไร <laughs> ก็คือ ผมไม่ได้จะสนใจนะครับ <laughs> ว่าว่าเพื่อนจะโดนว่าเพื่อนจะโดนเบาหรือเพื่อนจะโดนแรง สิ่งที่ผมสนใจก็คือศัตรูจะตายไหม ผมสนใจแค่นั้นว่าศัตรูจะตายไหม ผมก็ยัด Ambusher หกเอ้ย Ambusher ห้าป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าผมก็ยัด Ambusher ห้าเข้าไปให้น้อง Powder แม้ว่าเพื่อนจะเจ็บ ทนนิดนึงเพื่อนถ้าเจ็บก็แค่ทนนิดเดียว ทนนิดเดียวพอ เอาจริงบอร์ดบอร์ด Powder มันมันมีหลายรูปแบบนะ มันจะมี Powder ที่เล่นคู่กับเดเวนกับ กับเอ่อดาเลียสก็มีเออเพราะว่าเดเวนจะไปคู่กับไวโอเลตอะไรเงี้ยที่เป็น หนึ่งบาทเยอะๆแล้วแวนเดอร์มันจะถึกมากๆ เพราะว่าเอ้ยแวนเดอร์จะต่อยแรงตามตัวละครหนึ่งบาทหนึ่งบาทสองบาทในสนามอะไรเงี้ย แต่ผมเลือกเล่นบอร์ด Ambusher ไปเลย แรงดิ นิดเดียวพี่ดอกเดียวเพื่อนหาย สอง combo augment เออเดี๋ยวนี้เขา augment สอง combo มีภาพถ้า powder ไม่ระเบิดเพื่อนหายซะก่อนหมายถึงปูใช่ไหมถ้าเล่นแบบไม่บ้าพลังก็ Watcher เยอะๆแทนใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ Watcher เยอะๆเพราะว่า Watcher มันหนึ่งบาทไปแล้วสองตัวครับ ก็คือมีอามูมูกับดาเลียสใช่ไหมหนึ่งบาทสองตัว แล้วก็มีแวนเดอร์แล้วก็มีวลาดอีกหนึ่งบาทสองบาทเต็มไปหมดพวกพวก Watcher แต่ว่าถ้าคุณเล่น Watcher เยอะๆคุณจะต้องสามดาวทั้งหมดอ่ะก็ใช้เงินเยอะหน่อย ถ้าศัตรูตายทีมเราก็ตายครับ ทีมพีชีอย่าลืมอย่าลืมอะไรอ่ะอย่าลืม powder best slot ของแอนนี่นะครับ ไม่แต่คลิปที่ลงเนี่ยน่าน่าจะเป็นลงวันวันที่เกมเปิดแล้วเอ้ยวันวันที่เข้าจริงละเออ ก็อาจจะพูดพูดย้ำอีกครั้งเผื่อคนมาดูว่าแบบเอ้ย พี่มันเข้าจริงแล้วมันก็ต้องมี best in slot แล้วอ่าใช่ถ้าเข้าจริงมันน่าจะมี best slot แล้วนะครับ ก็คือเราเปิดเว็บหลายๆเว็บประมาณ สี่ห้า เว็บมาเทียบมาเทียบเคียงกัน แต่ณวันที่ผมเล่นเนี่ยมันยังเป็น พี บี อี อยู่เลย ก็ย้ำคำเดิมอ่ะผมไม่กล้าพูดด้วยซ้ำว่าอะไรคือ best in slot ตัวละครไหนด้วยซ้ำเออเพราะว่ามันแต่ละคนมันก็จะมีความคิดไม่เหมือนกันอ่ะเออแบบไอเทมมาอย่างนี้เราลองไปอย่างนี้ไหมความสามารถ skill มาเป็นแบบนี้ เราลองไปแบบนี้ไหม TFT มันเหมือนที่ผมเคยย้ำทุกครั้งเวลาเล่น TFT อ่ะ TFT ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ เล่นให้สนุกก็พอขอบคุณครับ นี่จบตัดคลิปสวยๆหล่อๆ